นี่บรรยากาศน้องๆครับนักเรียนเราครับ อ่านี่บรรยากาศ กำลังออกเดินทางครับวันนี้กิจกรรมออกหน่วย วันนี้พี่น้องทีมงานนักเรียนของเรา เดิน ดูพี่โทนเราครับ ครับ บรรยากาศก่อนออกหน่วยนะครับบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ สุดยอดไหมครับนักเรียนรอตัดผมผมไม่ต้องกลัวตัดผมไม่เป็นครับบรรยากาศเราตัดนะครับ นี่บรรยากาศในห้องนะครับที่เราจะทำกิจกรรมตัดผมให้น้องๆครับ ครับอันนี้ทีมงานช่างกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ
นะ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 นอนเฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอทำเอาฉันแทบบ้าไม่เคยยอมไม่ว่าเรื่องอะไรยิ่งต่างกันมากเท่าไรแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นะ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 นอนเฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอทำเอาฉันแทบบ้าไม่เคยยอมไม่ว่าเรื่องอะไรยิ่งต่างกันมากเท่าไรแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นะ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 นอนเฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอทำเอาฉันแทบบ้าไม่เคยยอมไม่ว่าเรื่องอะไรยิ่งต่างกันมากเท่าไรแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นะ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 นอนเฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอทำเอาฉันแทบบ้าไม่เคยยอมไม่ว่าเรื่องอะไรยิ่งต่างกันมากเท่าไรแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นะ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 นอนเฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่
หน่วย เรียบร้อยครับ เสร็จกิจกรรมเดินทางกลับบ้าน
เอาฉันกลับบ้านไม่ ครับ
เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจ กลับบ้านได้ครับ
ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิด